สวัสดีครับ คลิปนี้ได้นำพระสมเด็จรุ่นหยกมาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ สมเด็จรุ่นหยกนะครับ จะมีด้วยกันอยู่ 2 แบบนะครับ แบบแรกที่เคยรีวิวไว้นะครับ ก็จะเป็นพิมพ์เบญจภาคีนะครับ สำหรับ กล่องนี้ที่มาให้ชมนะครับ เป็นพิมพ์สมเด็จนะครับ ออกเมื่อปีพ.ศ. 2536 เหมือนกันนะครับ จะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมด 5 พิมพ์นะครับ มีพิมพ์ พระประธาน แล้วก็มีพิมพ์ฐานแซม พิมพ์สังคติ พิมพ์ปกโพ และก็พิมพ์เจดีย์นะครับ ส่วนด้านหน้าองค์พระก็จะแตกต่างกันไปแต่ละพิมพ์นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะปั๊มยันแล้วก็ ปั๊มว่าสมเด็จพุทธจารย์โตรุ่นหยกนะครับ เหมือนกันทุกองค์นะครับ สำหรับราคารุ่นนี้อยู่ที่ประมาณ หลักร้อยนะครับ ไม่ถึงหลักพันนะครับ แล้วก็พระ รุ่นนี้เริ่มที่จะมีคนเก็บกันเยอะแล้วนะครับ เริ่มหายากแล้วนะครับ สำหรับพิมพ์ปกโพ นะครับ พิมพ์ออกมาได้สวยงามเช่นกันนะครับ องค์นี้จะพิเศษนะครับ ผมจะส่องเนื้อให้ดูนะครับ จะมีเม็ดมวลสารนะครับ องค์สุดท้ายนะครับ เป็นพิมพ์เจดีย์นะครับ มาส่องเนื้อกันนะครับ ขอบด้านข้างนะครับ แล้วก็ด้านหลัง ก็จะเหมือนกันทุกองค์นะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสำหรับ รุ่นหยกนี้นะครับสามารถพิมพ์คอมเมนต์บอก กันได้นะครับ เพื่อแบ่งปันความรู้กันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากครับ